คาถานารุโตะอาเบจัมโบอาเบจัมมะคาถานารุโตะอาเบจัมโบอาเบจัมมะคาถานารุโตะอาเบจัมโบอาเบจัมมะ
นารูโตะ คาถานารูโตะ นี่เด็กฝั่งนี้เต้นได้
อันนี้ละค่ะ อันนี้ละค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงชาวรถ 2 แต๋วจ้า
สวัสดีค่ะ
ทุกคนซอยนี้ที่เราอยู่กันอ่ะโอ้โหเจริญกรุง69ของกินอร่อยมากฝั่งนู้นมีไก่ย่างเจน
มึงดูสิอาหารยังส่งมาไม่หมดอ่ะแล้วกูถามว่าข้างล่างนี่ถุงอะไรมึงกูถุงขยะที่ปิงปองกินหมดแล้ว
เอ้ยไม่ได้หิวอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าวันนี้เราเตรียมจะเจอผู้คนที่อยู่ในย่านนี้นะจ๊ะเราจะเริ่มต้นสายของรถ 2 แต๋วตั้งแต่ซอยเจริญกรุง
ค่ะ 69ไปจนถึง
69ยาวไปถึงวัดดอกไม้
อ๋อวัดดอกไม้นะคะ
และดอกอะไร
ดอกทอง
ทองอะไร
ทองหยิบ
หยิบอะไร
หยิบอี
หยิบอีอะไร
อีหยิบ
เราไปไงต่อ
ว่าไม่ต้องไปก็อยู่แค่นี้แหละ
ไม่ต้องไปอยู่แค่นี้แหละ
ไม่แต่แล้วรถสองแถวเราต้องไปแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปมอบความสุขให้ทุกคนกันไป นั่งฟรีนะคะ
ไปเที่ยวกันไหม
มาเร็วคันนี้นั่งฟรีมาเร็ว
กลับบ้านจะไปอยู่อะไรฮะบังหำไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านจ้าไปเด็กๆกลับบ้าน
ไปไปไป มา นั่งฟรีนั่งฟรีถ้าไม่ฟรีจะไม่ขึ้นเหรอ
มาถูกปะเนี่ยหรือว่าไปคนละทางไปกลับบ้านถูกทางนี้เปล่า อะไรนะ
ไปโรงเรียนเก่าครับ
ไป
เอ้า
นี่กำลังจะไปโรงเรียนเก่าและนี่ใครไปโรงเรียนเก่าบ้าง
ไปทำไมกันนะมันมีอะไรโรงเรียนเก่ามีอะไรทำไมมันถึงหัวใจมันยังฝังอยู่ที่โรงเรียนเก่ามันเป็นไรอ่ะ
ไปเล่นครับ
ไปเล่นอ้าวแล้วทำไมไม่บอกให้เพื่อนย้ายมาโรงเรียนนี้ด้วยกันอ่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้ครับ
อ้าวเพื่อนไอ้เพื่อนมันไม่ยอมมาเหรอ
ใช่ครับ
ลำบากอีก
ไม่แล้วนี่เพิ่งมาเข้ามาเพิ่งเข้าปีแรกเลยเหรอหรือไง
ใช่ครับ
ตอนนี้อยู่ชั้นไหนเรียนอยู่ชั้นไหน
ม.1ครับ
ม.1 อ๋อ
เพราะเพื่อนแก๊งนั้นเขาต่อม.1 ที่เดิมกันใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เหรอ
แล้วเราไปไหนเนี่ย
ครับ
ไปหาเพื่อนเก่าด้วยเหรอ
<laughs> ไม่ได้ไปครับ
ไปไหนอะ
อ่ากำลังไปเตะบอลครับ
แต่ใครเล่นฟุตบอลมายกมือ
เตะบอลเหรอ นอกจากบอลแล้วมีเตะอะไรด้วยบ้าง
แล้วถ้าอยาก
ไม่เตะพวกพี่เนาะ
สวัสดีค่ะถ้าอยากเล่นบอลแต่ไม่มีฟุตบอลเราใช้อะไรแทนฟุตบอลแล้วมันเลิศ
ฝาขวดน้ำครับฝาขวดน้ำครับ
ฝาขวดน้ำมึงอันเท่านี้นะ
อ๋อ ก็เตะแก้ขัดไปไงเหมือนฮอกกี้อ่ะ
<laughs> อิ่มยังถามจริง
น้องบอกเอสจะมา
ทุกคนฟัง
แล้วเรารีวิวด้วยแล้วเรารีวิวด้วย
ซด
มันต้องเคี้ยวหน้าใหม่มันต้องเคี้ยว
ไม่ได้เกี่ยวแล้วไหมไงไอ ASMR ซดหน่อยซด โอ้ยน่ากินอะแกทำมันจะดีอยู่แล้วว่ะ500 500
และเลข6คือ ครีมอาบน้ำ ด้วยนี่อาบน้ำเลยนะเองอ่ะ แน่ ดีใจด้วยนะ
เกิดอะไรขึ้น
เอาไอแพดอยู่กับเพื่อน แล้วทำไงอ่ะ
เก็บไว้ไอแพดหมดเลยอ่ะเจอกันนะจ๊ะเด็ก
เจอกันแม่น้องลืม iPad ไว้ที่เพื่อน
ๆน้องลืม iPad ไว้ที่เพื่อน แต่มันให้เพื่อน
อุ้ยแม่ขอบคุณค่ะ สวยแบบไหนแม่
ปังมาก
ปังมากด้วยใช่ไหมแม่ ตายแล้ว ผู้ชายชอบไหมแม่แบบนี้
เธอเลือกมากเองเธอเลือกมากเอง
เฮ้ยแม่บอกเธอเลือกมากเอง
เธอเลือก
แม่มีเซนส์เหรอ
แม่จ๋าไหว้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขึ้นมาก่อนเลย
แม่จ๋าวันนี้นั่งฟรีนะแม่นะ
โอ้ยแม่น้องแบบเชียร์กีฬาสีเหรอแม่
เชียร์แล้วเชียร์ไว้แต่ยังไม่ได้เชียร์
เมื่อก่อนน่ะพี่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วยนะ
ไหนเต้นให้ดูไหนน้องเต้นสิยอดเยี่ยมนะ1 2 3ยอดเยี่ยม
ตึ้งตึ้ง
ยิ่งใหญ่
ตึ้งตึ้ง
เกรียงไกร
ตึ้งตึ้ง
ปิงปอง
ตึ้ง
ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรปิงปอง
แป๊บนึงนะโรงเรียนมึงไม่มีคนคิดท่าให้เลย
ท่าเดียวค่ะ
ท่าเดียวเลย
ใช่
เรามีซีคอนสแควร์เชียร์ลีดเดอร์แต่ตอนนี้เราเป็นรถสอง
แถวเชียร์ลีดเดอร์เย่
กิตติคุณก่อนกิตติคุณ
กิตติคุณน่ะลีดพร้อม3 4ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร กิตติคุณ ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรกิตติคุณ
จักรพันธ์
จักรพันธ์พร้อมไหม
นั่งเต้นได้
นั่งเต้นได้3 4ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร กิตติพันธ์ ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรจักรพันธ์
เย้ ถ้าใกล้เคียงกันวัดสุทธิเขาจะมา feel นี้
เขาจะมา feel เหมือนอะไรรู้ป่ะ feel หมอแม่คือแม้อาการจุดต่างๆแต่มีอยู่คนหนึ่ง
ยังไง
แต่มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ใช่นักเรียนแต่เขาแอ๊บจนเหมือนนักเรียน ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่ค่ะ
ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร คุณแม่ ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรคุณแม่เย้ แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ เจ้าคือทายาทคนต่อ ไปนิ่งเลย
มึงว่าที่น้องทำอยู่อย่างเงี้ยน้อง
จิกแขน
จิกฝ่ามือตัวเองอยู่ปะ
จิกมืออยู่
โอ้ยไปไหนกันคะเนี่ย
ไปรับพี่ค่ะ
ไปรับพี่
ไปรับพี่เขาเลิกเรียน
เอาเหรอคะ
ใช่
พี่ตอนนี้พี่เขาอายุเท่าไหร่คะ
10 ขวบค่ะ
10 ขวบแล้วน้องอายุ
3 เดือน
3 เดือนคุณแม่ก็ต้องกระเตงไปแบบตลอดเหรอโอ้โหคุณแม่ไม่เหนื่อยเหรอคะ
ไม่ค่ะ
น้องชื่ออะไรคะเนี่ย
น้องพีทค่ะ
น้อยน่ารักจังเลย
แม่นั่งข้างในดีกว่า
จะได้ไม่โดนแดด ดื้อไหมคะเนี่ยคุณแม่
ไม่ดื้อค่ะเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายแล้วอ่ะแล้วคุณแม่หยิกหลังน้องอยู่ทำไมคะไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ไม่ได้หยิกไม่ได้หยิกนะคะโอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะแม่1 ถึง 5แม่
อันไหนลูก
อันไหนลูกบอก
อันไหนคะ
บอกโชคแม่หน่อยเร็ว
อันไหนคะ
พีท
อาชี้แล้วพีทอันไหนแล้วจ๊ะอันไหนจ๊ะเอามองจ๊ะ
ไหนทำมือซิทำมือ
ทำมือซิทำมือซิ
มือซิทำมือ
ทำมือซิทำมือซิ
มือซิทำมือ
ทำมือซิทำมือซิ
โอ้ยสี่เหรอ
สี่ทำมือสี่
โอเคนับแต่เวลานี้ไปแม่จะรักพีทไหมอยู่กับหมายเลข4นี่นะพีทและหมายเลข4ของพีทคือ และหมายเลข4ของพีทคือ500 บาท
บังคับ
เออทำมือแล้วสี่ไหน
ทำมืออย่างนี้เลยเมื่อกี้นี่ทำมืออย่างนี้
มือซิทำมือ
ทำมือซิทำมือซิ
มือซิทำมือ
ทำมือซิทำมือซิ
นี่
โอ้ยอภิชาตบุตรรับอะไร500 บาทจ้าโอ้ยขอบคุณด้วยจ้า
น่ารักอ่ะโอ้ยง่วงแล้วได้เงินปุ๊บนอนแล้วนอนดีกว่า ได้เงินปุ๊บฉันได้เงินแล้วไม่ต้องทำหน้าที่อะไรแล้วโอ้ยน่ารักอ่ะ นั่งฟรีไปไหมนั่งฟรีมาแล้ว นั่งฟรีมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วขึ้นรถได้แล้ว
เออพวกเธอจะไปไหน เออไป
อ่านหนังสือ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยววนกลับมา
เฮ้ยไปอีกเปล่าไปอีกเปล่า iPad มาแล้วไหนดู iPad หน่อยมาดู iPad หน่อย
ได้ iPad เลย
iPad ได้ยัง
ได้แล้วครับ
เกิดอะไรขึ้น
เอา iPad อยู่กับเพื่อน แล้วทำไงอ่ะเอาไปกลับ
ไปอ้าวทุกคนพร้อมกันนะ5 6 7คาถานารุโตะอาเปจัมโบอาเปจัมบาบึบคาถานารุโตะ
นี่ฝั่งนี้เต้นได้
เธอทำเป็นนิ่งนะเพราะว่าเธอเป็นรุ่นใหญ่ใช่ไหมล่ะ
เป็นเรื่องปกติ
มอะไรแล้ว
มหมแล้วจะไปอ่านหนังสือกัน
ใช่จะสอบแล้วเนี่ย
สอบอะไรสอบอะไรอ่ะ
สอบพี่แก
เอาเหรอวันไหนอ่ะ
เดือนหน้าวันที่
พวกเธอจะเข้าคณะอะไรกัน อ้าวทำไมอ่ะ
มันไม่ติด
อ้าวเหรอ
ไหนเก่งจัง
ติดแล้วเพื่อนติดแล้ว
ตบมือ
หรอแป๊บนึงนะขอไปอันนี้ก่อนปิงปองเขาบอกว่าถ้าบอกคณะที่อยากเข้าแล้วจะไม่ติดเหรอ
มันมีด้วยเหรอเพราะอะไรอ่ะ
เธอเอาความเชื่อนี้มาจากไหน
ไม่รู้เห็นเพื่อนถือหนูก็เลยถือ
และปกติเวลาไปเรียนไปสอบไปอ่านหนังสืออย่างวันนี้อ่านหนังสือเท่าไหร่และเละเทะเต้น TikTok เท่าไหร่
มันก็ได้หมดเลย
หรอมันได้ content ทุกอย่างเลยถูกไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวได้คอนเทนต์
เธออ่านถึงกี่โมงวันนี้ปกติแล้วว่านัดกันอ่ะ
อ่านถึงดึก2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
แป๊บนึงนะกู2 ทุ่มมันยังไม่ดึกค่ะ อ่านถึงดึก
2 ทุ่มคือยังอยู่ตลาด
ดึกแล้วม.6 ดึกแล้วกลับบ้านเร็ว
อ๋อ วันนี้ไปอ่านวิชาอะไร
หนูไปอ่านที่แพท3ค่ะเป็นวิศวะเป็นวิศวะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ติดเป็นวิศวะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ค่ะไม่ใช่
ถ้าเราพูดผิดตามตำราถ้าเราหลุดออกไปแล้วเขาให้นารูโตะเอาพึ่งจังเอากลางคอค่ะ
เอาหน่อย
คาถา2 3ไปคาถานารูโตะเอาพึ่งจังมือเอาพึ่งจังมะกันดี โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ แกสอบกันให้ได้นะ ขอให้สอบให้ได้ขอให้ความพยายามนั้น ไปถึงจุดหมายที่ฝันไว้จ้า
สาธุ500 500และไปที่สองคือ500คำถามคือมึงจะแบ่งเพื่อนไหม
แบ่งคนละร้อย แบ่งก็ต้องแบ่งกัน
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ไปไหนกันจ้าสองท่าน
วัดดอกไม้ค่ะ
วัดดอกไม้อ๋อสุดสายเลยเหรอคะ
สุดสาย
ไปทำอะไรวัดดอกไม้คะคุณแม่
กลับห้องค่ะ
แม่แล้ววัดดอกไม้เขามีดอกไม้จริงปะหรือเขาไม่มีดอกไม้
อ๋อไม่มีค่ะ
มึงก็ถามพระสิไปถามอะไรแม่
เหรอ อันนี้ละค่ะ นิมนต์ค่ะท่าน ไปไหนเนี่ยไปหาแฟนเหรอ
ไปหาหมูครับ
ไปหาหมู ไหว้จ้ามาหา
ค่ะ
ต้องเสียตังค่ารถ
ไม่ต้องเสียเลยแม่
แม่จะนั่งไปกับหนูเรื่อยๆไหมล่ะ
จะซื้อของก่อน
พอแม่เจอคนเสียสติมาเยอะแล้วจ้า
ผมจอดรอหรือว่าไงครับคุณแม่บอก
ไม่เป็นไรค่ะจะลงตลาด
ไปแล้วแม่มีความสุขนะจ๊ะไม่ต้องจ่ายตังค์นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีจ้าแม่
แม่ไปไหนคะ
แม่ลงประกวดนางงามให้หนูได้ไหมปีหน้าเขาเปิดอายุกว้างขึ้นนะแม่
โอเคค่ะ
โอเคนะ
แม่
ไหนแม่ลองแม่ชื่ออะไรแล้วก็แม่มาจากไทยแลนด์โอเคไหมแม่ลองแนะนำตัวให้หลานๆมาดู
มาลีไทยแลนด์
แม่พร้อมจะไปเอามงที่3มาหรือยัง
โอเคค่ะ
แม่คว้าให้เองปีหน้าเจอเลย
แม่จะไปคว้าภารกิจจักรวาลให้พวกเรามาเองถ้าคุณแม่มีอำนาจพิเศษที่จะเป็นผู้หญิงสักคนหนึ่งได้ในโลกนี้แม่จะเป็นใครจ๊ะเพราะอะไร
ชี้ไม่ออก
ขี้ไม่ออก
คิดไม่ออก
คิดไม่ออก
ฮะ
คิดไม่ออก
อ๋อคิดว่าแม่แบบว่าขี้ไม่ออก
จะได้แวะปั๊มเนาะ
ไม่ใช่
จะได้แวะปั๊มหน่อยนะ น่ารักมากไปลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะฉันสวยไหมฉันสวยไหม เคยมีลูกค้า request อะไรที่ไม่ใช่กาแฟไหมแม่
ไม่ใช่กาแฟไม่ใช่ของที่เรามีอยู่ในเคาน์เตอร์ไหม
ส่วนมากจะน้ำชาโดยเป็นหลัก
กัญชาเป็นหลัก
น้ำชา
อ๋อน้ำชาเป็นหลัก
แม่พิซซ่า Hawaiian หรือว่าซีฟู้ดคะแม่ลองทายสิคะ
ซีฟู้ดแน่ๆเลย
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
อ๋อพิซซ่าหน้าอะไรอ่ะ
เขาสั่งพิซซ่าหน้าอะไร
ฮาวายเอียนแม่
อะไรอ่ะ
เด็ดเดียว
อันนั้นให้ของรางวัลแม่ไปหนึ่ง
ได้
ถุง
ดีมากเลยค่ะตัว
ถูก โอ้ย
จะได้ปิดสวยๆสักหน่อย
โอ้
อ๋อฉันเสียดาย
ย
Hawaiian มากอุตส่าห์แบบ
เสียดายมา
Hawaiian หรือซีฟู้ดแล้วแหมแม่
ก แม่ไปซีฟู้ดแน่ๆสุดท้าย
ฮาวายเอียน
ฮาวายเอีย น
ไม่เป็นไรได้ แชมพูไปสระผมนะ
ใช เฮ้ยแต่ว่าร้านเนี้ยรู้สึกแบบเฮ้ยน้องๆมันตั้งใจเจ้าจริงมันเลยนึกถึงตอนที่เราแบบเรียนจบแล้วเราจะไปต่อไหนไม่มีความตั้งใจขนาดนี้นะ
เธอ ฉันไปอยู่ห้องสมุดแบบ24ชั่วโมงอ่ะเกือบสัปดาห์ที่ไปแบบ
เพราะมึงรู้อยู่แล้วป้าว่ามึงต้องไปต่อศิลปากรถูกไหม
ก็คือตอนนั้นคือมุ่งมั่นว่าสอบให้ติดมหาลัยในกรุงเทพเท่านั้นแล้วคือมุ่งแล้วไปอยู่แบบกลับมาอาบน้ำแล้วก็นอนไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็ตื่นขึ้นมาอ่านหนังสือต่ออยู่ในห้องสมุดแบบนานมากแล้วคือแบบอย่างที่บอกเราเด็กคนต่างจังหวัดแล้วเราก็ไม่ได้แบบเรียนพิเศษอะไรเยอะอะเนาะ
แล้วน้องๆคือ
แต่กูไม่มีนะกูก็พูดเลยนะว่าแบบกูอยากเข้าคณะอะไรกูพูดหมดไม่มีแบบห้ามพูดแล้วจะไม่ติดกูงงอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขามี
หรอ วันนี้ชาวเจริญกรุง69จนถึงวัดดอกไม้
69ใช่
วันนี้ก็นั่งวนไปเรื่อยๆก็เฮฮาได้คุยกับทั้งน้องๆเด็กวัยรุ่น
วันโรงเรียน
ตั้งแต่ ม.1 เลย
ม .1
ม.1 ยันม.6 ก็มีพี่ๆแม่ๆ
ดูเป็นย่านที่แบบว่าจริงๆแล้วอ่ะก็เป็นย่านแบบวัยเรียนวัยศึกษาเพราะว่าโรงเรียนที่ตัดผ่านของเส้นเยอะๆมากใช่
เยอะมาก เป็นกำลังใจให้น้อง
ที่กำลังสอบ
สอบติด
ๆนักเรียนนะคะทุกชั้นเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงสอบกันด้วยใช่ไหม
ใช
ก็เป็นกำลังใจขอให้ทำข้อสอบกันได้ขอให้คุณครูออกข้อสอบที่เราอ่านมาแล้วกันเนาะ
่ ใช่ขอให้หวังว่าจะไปสอบที่ไหนก็ขอให้ติดตามที่ตั้งใจเอาไว้นะจ๊ะ
แฮ
แล้วถ้าใครอยากดูแล้วสองแต๋วนะจ๊ะก็กลับมาดูได้ที่นี่นะคะพุธเว้นพุธที่เทยเที่ยวไทย and Friends จ้า
ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะฝากติดตามกันด้วยวันนี้2แต๋วแต๋วเจนนี่แต๋วปิงปองลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ใช่จ้ะ สวัสดีจ้า
คาถานารุโตะบึดจำ
เอาเบจำบะเอาเบจำบะเอ